วันนี้พบกับทีมพี่นุแล้วก็น้องเอสโซและทีมที่มาพบกับเรานะครับก็คือทีมสุดหล่อเดี๋ยววันนี้เราไปแคมปิ้งกันไป VS กัน
หมูอีกแล้วเหรอ
แค่วิวก็หลักล้านแล้ว
งงดิงง
กินไส้เดือนไหมยำไส้เดือนไหมไม่สนเคยกินนะ แคบแค่นี้เหรออยู่จะอยู่พอจะนอนยังไงเนี่ยโอ้ยสองคน
เฮ้ย ดูดีๆนะ
ไม่
เฮ้ย
นี่
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์ VS กันนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยพี่นุ๊กกับพี่เติ้ลเนี่ยทำเต็นท์ถูกเต็นท์แพงไปเล่นกันแค่2คนไงวันนี้เรามาเป็นทีม
ได้
นี่วันนี้พบกับทีมพี่นุแล้วก็น้องเอสโซน้องฝึกงานนะเก่งแล้วตอนนี้และทีมที่มาพบกับเรานะครับก็คือทีมสุดหล่อ <laughs> พร้อมไหมสุดหล่อ เดี๋ยวเรา
ไอ้เหี้ยเสื้อขาด
<laughs> จะเป่ายิงฉุบกันจริงๆเป่ายิงฉุบ2คนนะ2คนถ้าชนะ 2-0 ก็ได้
ไปเลย
เต็นท์แพงไป เป่าพร้อมกันไปเลยนะ เอานะเป่ายิงฉุบชุบ
เอ้
เฮ้ย
ยเสมออ่ะ
เสมอเสมอ
เฮ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
แล้วเอาอีก เป่ายิงฉุบ เฮ้ย
เอ้า
เสมออีกแล้วอ่ะเฮ้ย
อย่างนี้เนี่ยมันดิ
อีกทีนึงอีกทีนึงอ่ะอีกทีนึงอ่ะนะเป่ายิงฉุบ
กูชอบ
เอ้ย
ชนะอย่างเงี้ยชนะ
ชนะชนะอย่างเงี้ยชนะ
อ้าว
เพราะอันนี้เสมอ
ทีมเขาชนะเลย
นี่เสมอ
เฮ้ย
ทีมพี่นุเลือกแคมปิ้งแพง
เลือกอะไร
เฮ้ย ชนะไงฝ่ายผมชนะไง
คนชนะ
เลือกอะไรเลือกถูกใช่ไหม
เอาก็แพงดิ
แพง
แพงใช่ไหม
ครับ
โอเคเราได้แคมปิ้งถูกเราสู้ไหม
สู้ครับสบายมาก
เราก็ไม่กลัวอะไรอยู่แล้วเนาะ
ครั้งที่แล้วคุณได้แพงนี่
อ๋อเออว่ะครั้งที่แล้วผมได้แพงลองให้คุณได้ใช้ของแพงบ้างเคยหรือเปล่าเคยใช้หรือเปล่าฮะ
เสื้อคุณตัวเท่าไหร่เอาอย่างนี้ดีกว่า
เสื้อผม
เสื้อคุณใส่ตัวเท่าไหร่
ตอนนี้เหรอ200
8,000 ครับ
นี่อันนี้นี่วินเทจนี่ 28,000นี่
เดี๋ยว 8,000 ยังไงอธิบายก่อนเดี๋ยวคนดูไม่เข้าใจ
8,000 นะครับ
ซื้อเสื้อ
ซื้อเสื้อแล้วแถมปุ๋ย
แถมปุ๋ย
ครับ
ตามงกุฎนะครับสปอนเซอร์คลิปนี้นั่นเอง
ได้ ซื้อเสื้อแถมปุ๋ย
โอเคถ้าอย่างนั้นนะครับทีมแพงเนี่ยจะไปหาแคมปิ้งแพงก็คือไปซื้อของไปซื้ออะไรเลยที่จะไปจัดเดี๋ยววันนี้แดดร่มลมตกเย็นๆนะครับเราไปแคมปิ้งกันแล้วไป VS กัน
เฮ้ย กินหมูอีกแล้วเหรอ
ฮะใครบอกกินหมู
กินหมูทุกวันเลยนะในช่วงเนี้ยนี่ยังปิ้งอยู่ที่ถุงเลยนะ
ส่วนของเราก็จะเป็นแคมปิ้งถูกเดี๋ยวมาดูนะครับกดไลค์ก่อนแล้วเชียร์ทีมไหนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณสมาชิก VIP นะครับแล้วก็ขอบคุณ Super Thanks นะครับตอนนี้ต้องการทุนนะครับอย่างด่วนเลยนะฮะเพราะอะไร
ก็ยังไม่ได้ตังค์เลยครับทำงานยังไม่ได้ตังค์ครับ
โอเคนะเราไปช้อปปิ้งกัน
เฮ้ยดูพุง นี่
เฮ้ยอะไรเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยมันต้องมีที่อาบน้ำป่ะ
เออใช่ใช่เราต้องมีที่อาบน้ำแบบ
ห้องน้ำนี่ แบบ อันนี้โยนละกลางเลยนี่ดู
เฮ้ยสะดวกสบายว่ะ
2 เมตรอ่ะ
เฮ้ยเอา
ยอดโอ้กูตบขนาดนี้มึงก็รับได้เหรอ
ยกมา
เฮ้ย
ฮะ
มึงนี่บ้านนอกนี่
เอา <laughs> เขามีแบบนี้ด้วยเหรอวะ
นี่ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ยดูพุง
ฮะ
นี่ เฮ้ยนี่กูเอาทั้งเส้นได้ไหมวะกูชอบทีวีว่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทีวีเขาไว้ตั้งให้ดูเฉยๆอันนี้แค่ชุดเต็นท์
เฮ้ยเข้าไปดูดิเข้าไปดูเฮ้ย
เฮ้ยนุ่มว่ะเพื่อน
เหรอ
นุ่มนุ่มนุ่ม
ไหนลองไหม
ใครถอดกางเกงไว้วะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
เฮ้ย
ใช่นุ่มจังเลยว่ะก่อนนอนพักสักแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อเนาะ
5 minutes later.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนุ่มดีว่ะเพื่อนเอานี่เลยไหม
เฮ้ยเอาอันนี้เลยอันนี้เลย
เคลิ้มเลยอ่ะหลับเลยเมื่อกี้เนี้ยไม่รู้อะไรมาโดน
เย็นเย็นเลยเข้าไปนี่เย็นเลยเย็นขาว่าแบบนี่เหรอเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเนาะ อันนี้เลยชุดนึงอ่ะโอ้โห
4,900 อ่ะ
มันเศษตังค์เราอ่ะเราต้องเอาสักแสนนึงเนาะ
ของเราก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเราลุยได้อยู่แล้วแค่วิวก็หลักล้านแล้วไม่ต้องได้ของแพงหรอก
เราไม่ต้องเอาแบบเต็นท์แพงๆมาบังวิวของเรา
เอาสไตล์คลาสสิกนุเลยไหม
ยังไงพี่
เต็นท์ไม่ต้องเอาขอเป็นเต็นท์ลังกระดาษคลาสสิกนุเก่ง DIY อยู่แล้วงั้นเดี๋ยวนะเราก็นอนในทุ่งนานี่แหละไม่ต้องไปสบายอะไรมากลำบากซะบ้างก็ดีไป
เจอไม้ครับ เก็บไปไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ได้นะครับ
เฮ้ยเสร็จแล้วนะ เฮ้ยเสร็จแล้วนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสร็จแล้วเฮ้ย
เต้นถูกมันไม่ได้ทำอะไรไง
อันนี้คือของเราจะทำประมาณนี้ นะครับแล้วก็เดี๋ยวไอ้โซ่ พอเรามีไม้มีอะไรเงี้ยมันน่าจะแข็งแรงขึ้นแล้วเราก็นอนตรงนี้กันแล้วเราก็นั่งเล่นกันตรงเนี้ยงั้นเราลุยทำเต็นท์ก่อน
นี่ เฮ้ย งงเด้งง
ว้ายมีเงินก็ไม่สบายยืนหลับ เฮ้ยเป็นไงนี่ไงมีเงินแต่เหมือนจะใช้ไม่เป็นอ่ะไปซื้อเต็นท์ยืนมา <laughs> ยืนหลับไหม ยืนหลับน่ะดูดิ
ห้องน้ำ
อ๋อ ใช่เหรอ
เออ
อ๋อ เราหรือเราต้องทำห้องน้ำบ้างวะไม่เป็นไรเราผู้ชายอ่ะเนี่ย ต้นไม้อ่ะจอบเราก็มี <laughs> ทีมเรานะครับ ใช้ หัวนะฮะดีกว่ามีเงินแต่ไม่มีหัวนะไปซื้อเต็นท์ยืนมา <laughs> เนี่ยนี่คือทำอะไรนะ
ทำเป็นเตาครับพี่
ทำเตาใช่ไหม
โอ้บ้านหรือว่าที่ปลูกแตงกันนะนี่ดูของเรานี่
เฮ้ยเล่นปั๊บเป้าหน่อยดิวะ
นี่เห็นไหม ของเราเบื่อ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 ปลาเป้าให้เล่น
หลังจากที่กางเต็นท์ลังกระดาษของเราเรียบร้อยโซ่ หาอาหารเลยดีกว่าเราไปขุดหนูขุดปูตามรูอะไรเงี้ยขุดดิเราขุดดิ เอากินไส้เดือนไหมยำไส้เดือนไหมไม่สนเคยกินนะ ขุดลงมาดิ เออ <laughs> แคมปิ้งหรือทำนาวะเนี่ย เฮ้ยนี่
บุ้ง
ผักบุ้งภาษาอีสานเรียก
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง หน่อย
สำเนียงมันจะเพี้ยนๆนิดนึง
นี่หูไปหมดเลย นี่ครับไม่ใช่ว่าจะอด โหเยอะว่าไอโซ่ไม่อดหรอกเก็บผักเก็บหญ้ากินไป
เฮ้ยพี่ นุ เจอมัน
ได้อะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโซ่ เฮ้ย เฮ้ย เอา ฮะ เฮ้ยมันเหรอแบบ เขาไอที่พวกเขาขุดไม่หมดหรือเปล่าวะ
ใช่ครับ
ไหนดูดิ เฮ้ย เนี่ย ว้าวไม่ใช่ว่าจะ
ไม่อดแล้ว
ไม่อดเนาะเฮ้ยนี่อิ่มเลยโปรตีนเฮ้ย
ใช่ครับ
กางเต็นท์ยังไม่เสร็จเลยทางนี้ได้อาหารเราเด้อ เฮ้ย มีเงินก็ใช้ไม่เป็นน่ะเนี่ยมีเท่าไหร่ก็หมด
A few moments later.
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเขาทำอาหารแล้ว
นาเขาจะไหมเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหไอ้ส้มนั่งเหมือนไม่เป็นไรดินั่งดีๆ
เฮ้ยหมอกเว้ยเหมือนหมอกเลยเห็นไหมมันไม่มีลมอ่ะ
เฮ้ย เราสามารถสัมผัสหมอกได้เลยนะเว้ยไปเนี่ยโซ่ ไป นี่
น่าสงสารเนาะ ดมควันจนหลอนกันหมดแล้วไปกันมาแล้ว
A few moments later.
ไปดูบ้านคนมีเงินแต่ไม่มีหัว ไป ทำอะไรกันนะครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ชิวดิวะ
มันอาจจะดูดีนะแต่ว้าย ไปนู่น
อะไร
ร้านโชห่วยปะเนี่ย ร้านโชห่วยปะเนี่ย ขายของอ่ะเอาสองห่อ
มีเกมให้เล่นนะ
อันไหนไหนมีอะไรบ้างลองรีวิวดูดิ
เอาไหม เอา
เอาเริ่มแต่หน้าบ้านเลยอัน
เล่น
หน้าบ้านหน้าบ้าน
นี้อะไร
เล่นได้คะแนนแจกขนมฟรี
หน้าบ้านก็จะมีเตาปิ้งย่าง
หน้าบ้านคือเตาปิ้งย่าง
ไม่ต้องไป
ครับนี่
แล้ว
ก่อไฟให้มันลามเข้าบ้าน ใช่นะ
อ๋ออันนี้อะไรต้นสน
โอ้โห
ต้นคริสต์มาสแล้วอันนี้นี่ขึ้นไปยืนบนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
หักนะ
แพงแพงอันนี้200,000
ฮะ
200,000ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
หักนะหักนะ
ใช่เหรอเหมือนจะ2,000 กว่าบาทนี่แหละ เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าผมโยนเข้าเป้าได้อะไร
เอาผมให้ขนมห่อหนึ่งโอ้
เอ้าเป้าไม่ใช่ประตูเหรอเอาตัวนี้เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้
นี่
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นน่ะ
สีเหลืองใช่ไหม
อันนี้ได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 ้
เออ
ได้ฟรี
สีเหลืองสีเหลืองไปหยิบให้เขาหยิบเขาได้สีเหลือง
เอาไป ก่อนนี่
อยู่ด้วยกันจริงไหมเนี่ยเออ
เห็นไหม เห็นนะได้ขนม
อ๋อสีเหลือง
ไม่
ฟรี
จริงๆไม่ได้ทะเลาะหรือไม่ได้อะไรนะหูเขาไม่ค่อยดี
อ๋อ
นี่
เติ้ลรีวิวเลยปะ
ไม่ ผมแต่งเท้าเข้าไปได้เลยไหม
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมกลัวเท้าผมเปื้อน
โอ้ยถอนแต่ตรงนู้น
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติเขาเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามไปยังไง
นี่ตู้เย็นตู้เย็น
ตู้เย็น
โอ้โหไว้ใจกระติกไว้
มันเป็นตู้เย็นมินิรุ่นใหม่
อ๋อ
ไม่เคยเห็นนะดิ
อ๋อไว้
ถ้าเอาตู้เย็นมาเลยมันก็จะไม่ใช่การกางแคมป์ดิ
อ๋อเป็นแคมป์
เราก็จะไม่ได้อุดหนุนคนแถวนี้สิ
แคบแคบแค่นี้เหรอจะอยู่พอจะนอนยังไงเนี่ยโอ้โหสองคนเออ
เฮ้ย ไป
ไม่
ดูดีๆนะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวยุงเข้าเพื่อน เดี๋ยวยุงเข้า ไม่ยังไงคือนั่งเอากันไม่ได้นอน
ไม่ได้นั่งเอากัน นั่งเฉยๆนี่แหละ
นั่งไม่ได้นอนใช่ไหม
นั่ง
นั่ง
อ๋อนั่งเฉย
เฮ้ยมันมีที่นอนต่างหากอันนี้ รับแขกนะโซนรับแขก
มึงก็พูดเกินไปเปล่า
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอ้ยไม่เชื่อว่ะ
ฮะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ ไหนไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อว่ะ
ไปทางเปิดอยู่ตรงไหนวะ
ไม่เชื่อเลยนั่นไงเอาต้องปีนขึ้นไปบนนี้เหรอ่
ไม่ใช
อ๋อ
ไม่ใช่นี่ดูดีๆนะดูดีๆนะ
นี่
โอเค
ดูดีๆ
เออ
แต่ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็น
โอเค
เฮ้ย
จะเปิดให้ยุงเข้ามาทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนอนได้ประมาณหลายคนเลยนะ
มีแอร์
5 คนนอนได้5 คนนะ
งั้นขอลองนอนได้ไหม
ได้เลยได้เลย
อ๋อ อันนี้คือไม่ให้แสงมันเข้าตาใช่ไหม
ใช่ไม่ให้แสงเข้าตาใช่
ใช่ใช่
มึงจะบ้าเหรอ
อ๋อ
นี่แล้วก็นี่ผ้าห่ม
อันนี้ อ๋อแล้วทำไมมันสั้นอย่างวะ
อุ่นตายเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้คุณไม่เคยห่มนี่เหรอ
เอาตัวเนี่ยยัดไปในนี้
นี่
อ๋อ
เห็นปะ
กูรู้แล้ว
ใส่ขาใส่ขาใส่ขา
อ๋อ
เออเห็นไง
อ๋อมันใช้แบบนี้
ใช่
ถ้าข้างนี้หนาวก็ย้ายมาข้างนี้
ย้ายย้าย
ใช่ย้ายเฮ้ย ถ้าร้อนนี่เดี๋ยวก่อน
อะไร อะไร
signature เลย
เฮ้ย
นี่
ปลั๊ก ไม่ใช่ปลั๊ก
อ๋อนี่แอร์เห็นไหม
โอ้ยเย็นเลยว่ะ เออ
ยังไง
แต่นะหนาวตายหนาวตาย
หนาวอะไรอ่ะ
ไม่หนาว
หนาวตายถ้าเปิดเงี้ยหนาวตาย
ไม่หนาว
เดี๋ยวจะร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรของมึงวะไม่สบายเปล่า
ไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาวถ้าหนาวเรามีเตาอยู่ข้างหน้าเรายกเตาเข้ามาได้
จะบ้าหรือไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เข้าห้องน้ำปะล่ะ
เอ้าเปิดใครปิดประตูอะ
ทางนี้
ไม่นี่นี่อย่างนี้นี่
อ๋อ
เข้าห้องน้ำปะล่ะ
ฮะ
ห้องน้ำเปล่า
ตลกแล้ว
อ้าว
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่
อ้าว
ฮ่า
เชื่อ
อ้าวนี่นี่
ตลกแล้ว
นี่ ไม่ใช่บ้านใต้ดินนะ เปิดให้ดูหน่อย
อ๋อ
นี่
นี
นี่
่
นี่
เป็นไง
แค่นี้เหรอ
เห็นไหม
อ่าน
เออ
แล้วก็เดินออกไปข้างนอกแหละ
ใช่ปิดเลยเห็นแล้ว
อ๋อเห็นแล้วก็ ไป โอ้โห ออกมาหลังบ้าน
เออ
ครับ
หลังบ้านไอเนี่ยนะที่ว่ายืนนอนนะยืนนอนนะ
ใช่ เนี่ยบ้านมึงก็ตรงกับส้วมบ้านกูเนี่ย
ปล่อยลงนี่
เออนี่
อ๋อรู้แล้ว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  อ๋อถ้าสมมุติเราจะเข้าห้องน้ำอ่ะบังสายตาหน่อยมาตรงนี้
ได้ไม่ใช่
ยังไง
นี่เรามีประตูอยู่ตรงนี้ครับเปิดให้ดูดิ
บางทีก็เหนื่อยนะบางทีอะ
เปิดดูดิเพื่อน
กูไม่น่ามีเพื่อนอย่างนี้ได้ไอ้เหี้ย
อ่า
อ๋อเออนี่นี่นี่
อ่า
นี่นี่นี่
จะฉลาดอยู่แล้ว
สั่งส้วมมาส้วมกำลังมา
ส้วมซึมเพื่อนเขาไม่ได้ใช้โถส้วมอย่างนี้ ส้วมซึมนี่
ทำไง ปึ๊บ
รู้แหกตรงนี้ใช่ไหมมึงก็ขุดหลุมตรงนี้ อย่างเงี้ย
มึงจะต่างอะไรกับบ้านมันแล้ว
เอ้ามันไม่มีคนเห็นไง
โอเคเอา
หรือขี้เสร็จ
อยากได้เหงื่อ
อยากออกกำลังกายซะหน่อย
อยากได้เหงื่อโดดน้ำ
อยากได้เหงื่อนี่
อยากได้เหงื่อ
อยากได้เหงื่อเอาไปทำอะไร
นี่
นี่
อะไรเนี่ย
ไอ้ที่ดักแมลง
อ๋อดักปลาดักปลาดักแมลงไอ้นั่น่
ใช
ไอ้แมงอะไรนะ
กวาง
แมงกวางแมงกวาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยลบหน่อยลบหน่อย
หลบได้เลย
โอ้ ย
ต้น
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้
มีเงินแต่ไม่มีหัว ผมวิ่งออกกำลังกายอยู่คุณจะมาขับปาดนงปาดหน้าไม่ได้
เบื่อ
มึงซื้อแล้วเนี่ยถนนนี้มึงวิ่งแน่วะ
เบื่อว่ะ
ฮะ
โห
รวยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เบื่อพวกคนจนว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปวิ่งในน้ำไปโทษ
ไอ้ในน้ำก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่นี่นี่
นี่ซื้อไปแล้ว
ซื้อให้กิ๊กที่เชียงใหม่แล้ว
เอามีเหรอ
ไม่มีไม่มี
เอากูไปก่อนดีกว่า
ซื้อหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย อากาศแถวนี้ก็ซื้อแล้วเฮ้ย อากาศอะ
อากาศฮะ
อากาศเหรอ
มึงต้องกั้นหายใจไปแล้วน่ะ โอ้โหให้มึงผ่านแป๊บนึงเอาวิ่งกันสุดถนนเอา
อ่ะ
กั้นหายใจไปเด้อ
เฮ้ยเมื่อกี้มีปล่อยออกตูดว่ะ โอ้ ตอนนี้นะครับก็ค่ำแล้วเราก็มีอาหารอร่อยอร่อยไฮโซกินกันนะครับ
เราเน้นแบบสะดวกสบาย
ใช่อันนี้นี่ฮอทดอกจากฝรั่งเศสนะ
เยอรมัน
สั่งมา
มา
พี่น้อง
พี่น้อง พี่น้องนะฮะ
นี่ฮอทดอก
ไส้กรอกครับไส้กรอกเยอรมันฮะ
ไส้กรอกนะครับนะน้ำจิ้มหวานๆเนาะ
เฮ้ย
โอ้ แต่คืนนี้เราน่าจะนอนแบบสบายเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้เอาจริงนะ
ใช่แต่แข่งรถมันแข่งกันได้เนาะ
คือบรรยากาศมันก็แตกต่าง
ฟ้าก็เหววะอันนี้ดีกว่า หลังมือ
มือกับหลังตีนดีกว่า
หลังมือกับฝ่าตีนดีกว่า
จริงๆเรากินขาหมูไปแล้วนะแต่ถ่ายไม่ทันมันอร่อยจัดเลยกินแบบบุ๊บบับหมดเลย
ครับ ครับ ที่นอนเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเรานอนสบายอยู่แล้วเพราะว่ามันมีแอร์มีพัดลมเนาะ
มีแอร์ ใช่สงสารบางทีนะ
สงสารเราอะ
สงสารเขาสิ
สงสารเราที่ต้องมานั่งดูเขากินอะไรแบบ เอาลูกชิ้นสักไม้ไหม ได้ไม่ให้นะพูดไปงั้นแหละ
คราวหลังมึงก็ต้องปล่อยให้จูไปชนะนะเว้ยเพื่อน
เกมคือเกมอะน้อง
บางอย่างผมก็ไม่ได้อยากนอนหรูอยู่สบายนะ ผมก็อยากแบบว่าติดดินบ้างผมสบายมาเยอะแล้ว
เฮ้ย ก็พูดไปปลอบใจตัวเองกันนะ
เราก็รอมันทุกคนตอนนี้นะ เราก็รอมันของเราสุกเนาะ มันยัดเข้าไปใต้เลยใช่ไหม นี่นะครับของเราก็ใช้แสงสว่างจากกองฟืนกองไฟนะครับแล้วก็ ควันพวกนี้มันก็จะช่วยไล่แมลงนะครับที่นอนเราก็ชิวๆนอนข้างกันไม่ต้องเบียดนะ เดี๋ยวเรารอกินมันก็อาบน้ำล้างหน้า เราอาจจะแค่ล้างหน้าพอนี่ ขอโทษของเราติดลำธารเดี๋ยวพาไปดูผมไปดูมีน้ำไหลจ๊อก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 อยู่นี่
เยี่ยวหรือเปล่าเยี่ยวหรือเปล่าใครมาแอบเยี่ยวข้างบ้านหรือเปล่า น้ำไหลจ๊อกจ๊อกอ่ะ
อย่าไปสนใจทีมนู้นพวกทีมนิสัยไม่ดี <laughs> แล้วของเราเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ยเราใช้จอบ เคลียร์เลย อันนั้นสกปรก
ใช้จอบผิดหลักอนามัย ของเรานี่ถูกสุขอนามัย
ใช่
เฮ้ยนี่น่ากิน โอ้ ดูดิ อุ้ยน่ากินมาก อร่อย ของสดแบบนี้นะ ไอ้พวกนั้นไม่มีวันได้ลิ้มรสหรอก <laughs> อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆเลย ไอ้โซ่คือข้างเต็นท์เราเนี่ยข้างเต็นท์เรามีน้ำตกเห็นไหม แต่ว่าเวลาใช้อย่าให้แบบมันอันนี้เยอะนะเดี๋ยวมันขุ่นเนี่ยเราก็ล้างมือ นี่ เดี๋ยวเราเข้านอนกัน ผู้ชายอะไม่ต้องอะไรมากหรอก เนาะ
ใช่ครับ
เพราะอยู่บ้านน้ำก็ไม่อาบอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> โอเค เฮ้ยไม่มือมึงทำไมมึงเป็นอย่างนั้นวะฮะ
มันเป็นการแสดง
อ๋อเฮ้ย เรียบร้อยดินพังไปน้ำขุ่นเลย
ตอนนี้นะครับพี่นุคุงก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วพี่เติ้ลก็จะเข้าไปอาบน้ำต่อ
หน้านี้ยังมันอยู่เลยอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
คนหน้ามัน
ว้าว หนาว อ๋อตอนนี้พี่เต้นะครับอาบน้ำฝักบัวนะฮะโอ้แบบ นะเป็นไงเฮ้ย มันเป็นอะไรที่สดชื่นสุดๆเลยครับ ท่านผู้ชม อุ้ยไม่ได้นะไม่ได้หนาไม่ได้หนา โป๊หนา
ตอนนี้นะครับพี่นุคุงก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ง่วงละแต่พี่เติ้ลออกไปอาบน้ำนะครับหลังบ้านเดี๋ยวเขาน่าจะตามมานอนทีหลังนะครับนี่เข้ามาโอ้โห เจอตะเกียงกันนอนนี่นะครับใครเข้ามาก่อนก็จะได้นอนเตียงข้างบนนะฮะนี่พี่นุคุงนอนตรงนี้เลย โอ้โหมันนุ่มสบายจริงๆนะน้องๆไม่เหมือนบ้านของพี่นุกับเอโซนะนอนกลางดินกินกลางทรายอะ แต่พี่นุคงจะนอนหลับก่อนนะเพราะว่ามันเหนื่อยแล้ววันนี้ส่วนพี่เติ้ลเดี๋ยวพี่เติ้ลน่ะ อาบน้ำเสร็จเราก็จะตามมานอนนะครับ
โอเค ตอนนี้นะครับสำหรับ คลิป vs แคมป์ถูกกับแคมป์แพงเนี่ยก็น่าจะมีเท่านี้เดี๋ยวเราจะขอตัวนอนนะครับแล้วเราจะขอปิดคลิปไปตรงนี้เลยนะครับถ้าใครชอบคลิป vs แบบนี้อยากให้ vs อะไรอีกนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาเพราะตอนนี้เราจะทำคลิป vs กันเยอะๆนะฮะอยากให้ถูกกับแพงหรือว่า vs แบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาอ่ะและที่สำคัญนะครับขอบคุณคนดูทุกคนเลยนะครับที่กดไลค์ที่เข้ามาชมแล้วก็คอมเมนต์นะฮะและขอบคุณสมาชิก VIP นะครับที่สมัครสนับสนุนรายเดือนเข้ามานะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ทุกคนที่ Super Thanks ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับอยากให้สนับสนุนพวกเรากันเยอะๆนะครับตอนนี้พวกเราก็ทำคอนเทนต์กันอย่างหนักหน่วงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่นุกับเอสโซก็นอนแล้วเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะไปแล้ว